ดีเจเพชรจ้า คุณมาวิน ร่วมแสดงความยินดี Mister William Kham Birthday Party and Delivery Ceremony Lamborghini TECNICA โดยมาร่วมฉลองความสำเร็จกับนักธุรกิจหนุ่ม ชาวสิงคโปร์ Mister William Kham เจ้าของแบรนด์ Grand Duke แบรนด์ดังจากประเทศฝรั่งเศส ที่ได้ร่วมเฉลิมฉลอง Birthday Party and Delivery Ceremony Lamborghini TECNICA พิธีส่งมอบรถและเป่าเค้กวันเกิด โดยมีเพื่อนสนิทอย่างคุณมาวินธนปรีดากุล ดีเจเพชรจ้า และเซเลบคนดังมาร่วมแสดงความยินดีในงานมากมายค่ะ
Is I feeling the pressures when I've been here in Thailand for one year. So I got in more friends here, and then they all coming for my birthday. I'm so happy.
ครับผมเขาก็บอกว่าวันนี้มีความสุขมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนแรกๆก็อาจเหมือนจะมีแรงกดดันนิดนึง แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเขามีความ happy ที่เพื่อนๆ มาเจอกันในวันนี้ในวันเกิดเขาครับ
Oh well ตั้งแต่ผมก็ชอบ Lamborghini มากแล้วก็ตอนนี้มาประเทศไทยแล้วก็ผมอยากซื้อ Lambo ด้วยครับครับครับ <laughs> uh, it is for my birthday gift and then for thirty new chapter and then because I'm going to here for business in Thailand, so it's kind of like meaningful for me and also meaningful for all of friends here. I'm appreciate for everyone here. Thank you.
เออเขาบอกว่าเขาเป็นที่มาเมืองไทยทำธุรกิจสร้างธุรกิจหลังจากว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีๆหลังจากเขาเป็นเกียรติมากยินดีมากๆที่มันมีเพื่อนเยอะๆมาร่วมงานกับเอ่อวันเกิดเขาอยู่ด้วยครับเขาก็รู้สึกที่เอ่อเป็นที่ว่าเป็นวันเกิดที่ดีมีแต่ของขวัญกับเพื่อนลงด้วยกันครับโอเค
ค่ะอย่างครับผมก็แสดงความยินดีแล้วก็รู้สึกแบบเอ่อเรียกว่าประทับใจที่อายุ สามสิบ สามารถถอย Lamborghini แล้วก็
สามสิบ ครับ
มีรถอีกหลาย ๆ คันน่ะนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่แบบเก่งมาก ๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ congratulation นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับฟังได้เหรอฟังได้ผมก็ชอบเรียนภาษาไทยด้วยตอนนี้อ่ะ
อืม
ต้องหาเมียคนไทย
ไม่มี <laughs> ชอบกินอาหารไทย
หาก่อน
อ่า
มากเลยครับเอาธุรกิจอ่าผมทำเป็นเคสมาจากฝรั่งเศสนะครับอ่านี่เป็น
เนี่ย ตรงนี้
ไอ จี ด้วยแล้วก็มีเว็บไซต์ below นะครับแล้วก็ตอนนี้
กวนเชอร์
กวนชื่อกวนโจนะครับกวนชื่อกวนโจเดี๋ยวผมอยากเพราะว่าผมชอบโลโลมากแล้วก็ผมทำกำลังมาทำ G Class Auto Parts นะครับ G Class G Wagon นะครับ
อ่าฮะ
G Wagon Modify นะครับ G Wagon นะครับ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็คือโดยหลักๆก็คือตอนเนี้ยเอ่อ Mercedes-Benz G-Class เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆตอนนี้เขาก็แบบสามารถจะนำเข้า
ใช่ครับ
เรียกว่า Aero Part ในการจะมา modify หรือมาแต่ง G-Class ได้ก็
four by four square นะครับ
ใช่ครับ